พี่ขอไปมิลานแป๊บนึงนะ
ไปแล้วเหรอ
มิลาน
ไปย้อนกลับเมื่อวานนิดนึง
ไปมิลาน ก็เหมือนแบบว่าเหมือนแบบ
กลับไปมิลาน เมื่อวานไม่ได้มา
เขาสื่อลง สื่อไม่ใช่เรื่องใหม่
เออ
สื่อถึงว่าเราอ่ะมีผลทางแบบ ทำยอดสื่อมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยในเป็นการ
ก็ดีใจค่ะดีใจที่แบบ ก็ทำหน้าที่ให้กับทางแบรนด์ได้โอเคอะไรอย่างเงี้ย
เราทราบข่าวนี้ไหมครับเฟิร์นครับ
ทราบจากมีแฟนๆแท็กมาให้ในอินสตาแกรมค่ะ
อืม อืม
ซาวเลยแบบ
ก็ไม่กล้าพาเราก็ไม่ได้รู้เรื่องมากมายขนาดนั้นแต่ก็ได้ทราบว่ามันเป็นมูลค่าทางสื่อที่สูงอะไรเงี้ยก็จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยพอมันเกิดขึ้นได้จริงก็รู้สึกดีใจแบบที่ทำหน้าที่ให้กับทางแบรนด์เขาอุตส่าห์พาเราไปอะไรเงี้ยก็ดีใจค่ะ
อืม มันมี feedback ยังไงบ้างคะกลับมาในตัวเรา
ไม่ได้คุยกับทางลูกค้าค่ะแต่แค่เห็นก็รู้สึกว่าดีเนาะเขาจะได้แบบเขาจะได้ดีใจที่พาเราไปอะไร
คิดว่าเป็นเพราะอะไรถึงก้าวไปถึงไม่ได้
น่าจะเป็นเพราะเสื้อผ้าเขาดีอยู่แล้วค่ะ
แต่
นางแบบก็ต้องดีสิ
ก็ดีนะ
เขาก็จัดงานดีอยู่แล้วแล้วก็เสื้อข้าวของเขาก็คุณภาพอยู่แล้วด้วยแหละค่ะ
จริงอะไรคนก็มองว่าเหมือนเป็นการต่อยอดของเฟิร์นในก้าวต่อไปให้กับแบรนด์ต่อไปเลย
ก็จริงๆมันเป็นความตั้งใจดีกว่าถ้ามันจะเปิดโอกาสที่ดีอนาคตก็คงเป็นความโชคดีค่ะแต่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตั้งใจทำตรงนั้นให้ดีที่สุดทุกงานอยู่แล้ว
ยังถือว่าแบบไปแล้วมัน success ประสบความสำเร็จกับการไปครั้งนี้
จริงๆเราก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นเนาะแต่ก็อยากพอมีโอกาสได้ไปก็ตั้งใจทำให้มันดีที่สุด
ตอนนี้มีแบรนด์อื่นติดต่อมาให้ไปอีกไหมคะหลังจากนี้
ตอนนี้ไม่มีเลยนะคะ
<laughs> พร้อมไหมครับถ้ามี
ไม่
แต่ไม่รู้ต้องถามนางเลยไม่ได้คุยผู้จัดการ
เออ
เดี๋ยวต้องไป ทุกช่วงเทศกาลเลยไม่ต่อไป
อุ้ยก็คงไม่ขนาดนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดมีละครหรือก็แล้วแต่วาระโอกาสค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกของที่ไปมิลาน
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกก็ปังเลย
อุ้ยสาธุค่ะ
เออ
ชื่นใจ
มันจะทำให้เรากดดันในครั้งต่อไปไหมถ้าสมมติแบบเราไปรับงานในแบรนด์อื่นๆแล้วแบบคาดหวังอย่างเงี้ยครับ
ไม่ค่อยนะคะ
เออ
ค่ะก็คงตั้งใจเป็นทุกครั้งแหละค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่า
อืม
ก็คงให้ดีที่สุดแล้วเท่านั้นเองเท่าที่เราทำได้
คือเหมือนกับว่าช่วงนี้ตัวเองแบบหยิบจับอะไรก็ปังไปทุกอย่างอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้คิดเรื่องนั้นไม่ได้คิดขนาดนั้น
แต่ก็ถือว่าโอเคถือว่า happy ทั้งเราและลูกค้าไป
ใช่ก็อยากให้ทำงานให้ได้ดีตามที่ได้รับมอบหมายอะ
เขาหน้าเชิญไปไหน
เฮ้ย
เขาหน้า
ยินดีค่ะ
ฐานแฟนคลับต่างชาติเยอะขึ้นไหมฮะ
ไม่ทราบเลยค่ะ
อืม
ก่อนไปนี่แบบมีแฟนๆมายังไงกรี๊ดกราดเรียกหาหรือยังไงคะได้เจอแฟนๆบ้างไหม
ไม่ค่อยมีนะคะ
ไม่แอบเช็คยอด follow ในไอจีบ้างเหรอว่าเพิ่มขึ้นไหม
ก็มี เพิ่มขึ้นค่ะมีเพิ่มขึ้น
มีเพิ่มหนึ่งคนแหละยอม
ว้ายเราก็ไปพอเขาเหมือนกัน
เออตอนนั้นพอเนาะ
หลังจากได้พอกันได้อะไรไหม
ได้
ไม่มีค่ะไม่มี
อยากรู้เลยอยากรู้ส่วนตัว
เออ
ไม่มีจริงๆ
อะไรมันเกิดขึ้นได้ยังไงว่าแบบ
เออ ก็คืออยู่ในงานแล้วก็ manager เขาอะไรเงี้ยเขาก็แบบคุยกับทางทีมเราอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ชวนกัน follow ปกติ
ส่อง IG story เขาไหมคะ
ไม่เลยค่ะไม่เลย
เออ เป็นไม่เลยที่แบบว่าดู
ไม่เลยค่ะไม่เลย
ก็มีแฟนๆแบบเห็นแล้วแบบเออน่ารักประทับใจอะไรอย่างเงี้ย
ทางทีมเขาก็น่ารักกับเรา
อย่างเมื่อวานบอกว่าเขาชวนไปดูคอนเสิร์ตจะไปไหม
เขาชวนเมื่อวานบอกว่าเขาชวนไปดูคอนเสิร์ต
ที่มันบอกว่าเขาชวนไป
เขาประกาศอย่างเป็นทางการเราไหมคะเรา
ถ้าเขามีอะไร
ก็ถ้าเกิดว่ามีจะไปได้ก็อยากไป
อันนั้นคือเขาชวนต่อหน้าเลยใช่ไหมคะหรือแบบพูดคุยกันเลยค่ะ
พูดค่ะถ้าหนูฟังภาษาอังกฤษไม่ผิดนะคะ
<laughs> ยังไม่มีแบบว่าหลังไมค์กัน
ไม่มีค่ะไม่มี
แต่เท่าที่ได้คุยเขาเป็นคนแบบไหนน่ารัก
น่ารักค่ะน่ารัก
อ๋อปกติได้ติดตามผลงานอะไรอย่างเงี้ยเขา
ก็ติดตามผลงานอยู่บ้างค่ะแต่ไม่ได้ละเอียดมากนะแต่จะรู้จัก
เก่ง หาเปล่า
ถ้าเขามาไทยนี่จะแบบอยากไปเจอหรือยังไง
ถ้ามีโอกาสได้เจอก็ยินดี
อีกเรื่องที่ไม่นานได้ข่าวว่ากล้องหาย
ต้องหายแต่เจอแล้วค่ะ
เอานั่นแหละ
เพราะว่า
ตกลงหายังไงเออหายังไงหาไม่เจอ
มันหายยังไง
ผู้จัดการเป็นคนช่วยค่ะ
อยู่เลย
<laughs> แรงมาก
ยังไงอ่ะ
เป็นปกติค่ะชิน
เลยว่า
เล่าที่มาหน่อย
ไม่รู้เลยค่ะที่มาที่ไปรู้ทีก็บอกหายรู้ทีก็บอกเจอเป็นอย่างนี้ค่ะอย่าสนใจ
เออ
ผู้จัดการคนบอก
นางเยอะค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ
ตอนที่หาย
เอาไปตอนที่เรารู้ว่าหายเราตกใจไหมอาจจะมีภาพดีๆที่ถ่ายเก็บไว้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ทำใจไปเลยค่ะอย่าไปทุกข์ร้อนกับนางมากก็ทำใจไปเลยค่ะ
หรือเราชินกับเรื่องแบบนี้คะ
ค่อนข้างชิน
เออ
ซึ่งก็คือตอนแรกที่รู้ว่าหายก็ไม่ได้ตกใจ
ก็เศร้าไปเลยข้ามไปได้เลยค่ะก็
ภาพเลย
เออ
หายก็คือหาย
คิดไปเลย
ก็
ใช่
คือไม่ต้องสืบหรอกว่ามันหายยังไง
หาที่ไหน
ให้รู้ว่านางเป็นคนยังไงอย่างเดียวก็พอไปเลยค่ะ
โอ้
คือแสดงว่าเราค่อนข้างทำใจกับผู้จัดการ
ไปเลย
ทำใจ
แต่พอรู้ว่าเจอยังไง
ก็ทำใจอยู่ดีก็เดี๋ยวเขาก็คงกลับมา
แล้วมันเจอยังไงแล้วมันเจอยังไง
นางก็เจออยู่ที่โรงแรมนางนั่นแหละค่ะ เรื่องมันเป็นประมาณนี้ค่ะ
ตอนแรกก็ไม่ได้ใจเสียก็คือทำใจอย่างไม่ที่จะซื้อใหม่อะไรใดๆยังไง
อืม
ใช่เขาก็โอดครวญของเขาอยู่เป็นวันว่าไปกล้องไปกล้อง
เออ
เอาไปเจอแล้วหรือเป็นอีกปล่อยไป
อันนี้สงสารหรือสมน้ำหน้าเขา
เฉยแล้ว พวกพี่ต้องลองอยู่กับนางก็สักวัน มันราคาทั่วไปค่ะไม่ได้เป็นกล้องแบบ
มูลค่า ไม่ได้คิดว่าโดนจุ๊บหรือโดนขโมยอะไรใดๆทั้งสิ้น
นิสัยเขา
หายบ่อยไหมเฟิร์นของอ่ะเขาทำหนัง
ทุกอย่างค่ะปากกาสมุดคิว
อ่า
ไอ้ทุกอย่าง
สมุดคิวนี่หายไม่ได้เลยนะ
หายไม่ได้นะ
สมุดคิวหายได้
หายไปแล้วหายใจยัง
ขนาดหมึกที่มันเขียนคิวอ่ะมันยังทำหมึกในสมุดคิวหายได้ก็ช่างก็เถอะ
ไม่น่าเชื่อ
เป็นอย่างนี้
อันนี้เป็นการสัมภาษณ์ขิงผู้จัดการเหรอคะหรือยังไงเผาผู้จัดการแล้วก็
ใช่ไปกันใหญ่เลยไม่ได้กลับจากมิลานเลย
เก่งเก่ง
แกล้ง
ผู้จัดการแล้วล่าสุด
อัน
ค่ะ
แต่เมื่อวานนี้เนาะแต่ฉันตอบ
เออเดี๋ยวเขาก็สัมภาษณ์เมื่อวานของเราอ่ะ
เรื่องนายที่แบบ
เออดับฝันคู่จิ้นอ่ะ
เออแต่มันจริง
เอ้าถามของอันถามเมื่อวานด้วย
อ่า
ไม่
ค่ะ
feedback เมื่อวานไง
จาก
นี่เด็กเมื่อวานอะดับฝันเขาจิ้นกันอยู่แล้วเธอมาดับฝันเขาเฉย
feedback เมื่อวาน
ก็คือคำตอบเฟิร์นคือดับฝัน
เขาชินแล้วล่ะ
ต่อคู่จิ้นก็คือตายไปแล้วนะตอนนี้แฟนคลับทำใจแล้วนะ
แฟนๆเขาเข้าใจแล้ว
เขาพายเรือกลับบ้านแล้วอ่ะ
เขาฟังเรื่องนี้มา3 ปีแล้ว
เอาเขาเผื่อเขาอยากฟัง
ที่มันแบบเอ๊ะมีลุ้นหน่อยกระชุ่มกระชวย
เขาชินแล้วหนูว่า
อยากปลอบใจอะไรแฟนๆบ้างครับ
ปลอบใจแฟนๆ
ปลอบใจแฟนเขาหน่อย
หนูว่าเขาเข้าใจแหละ
ไม่สงสารก็หรอไม่สงสารก็หรอ
เขาเข้าใจเขาก็ยังแซวยังอะไรกันอยู่เลย
แสดงว่าเขา happy กับสถานะนี้
ใช่ ให้เดี๋ยวเขาทำไมเรียกติดฟันเหรอ น่ารักดี พูดมันไปหน่อย ค่ะ
แต่ feedback จากเขาเมื่อวานเป็นไงบ้างครับจากนาย
เขามีพิเศษของไหม
ไม่ได้คุยกันเลยค่ะแน่แน่
ฉันไม่เชื่อ
ไม่ได้คุยจริง
แล้วแฟนๆ
เมื่อไหร่เขาจะออกงานเนอะเขาจะได้โดนบ้าง
แล้วแฟนคลับว่ายังไงบ้างแบบพอแบบเรา ตัดบทอย่างนั้นไปปุ๊บ
หนูว่าแฟนๆเข้าใจมากๆเลยนะคะมันก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆตลอดหลายปีแล้วอ่ะ
แต่มันก็มีคลิปแบบที่โดนตัดออกมาแชร์นะว่าโอ๊ยตอบความสัมพันธ์นี่นะ
คือก็มีอีกคนหนึ่งที่เขาก็ชื่นใจกับความเป็นเพื่อนของพวกเรามากๆแล้วก็ยังชื่นใจแล้วก็เอ็นดูมันที่แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวด้วยอย่างเงี้ยว่าแบบนี้มันก็น่ารักไปอีกแบบนึง
มันไม่มีแบบคำจำกัดสถานะของผู้อื่นที่มันนอกเหนือจากคำว่าเพื่อนเหรอคะ
ไม่มีเลย
หาไม่ได้แล้วเหรอครับ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่เพื่อน
ไม่มีเลยนะคะเขาเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแบบจะสรรหาอะไรมาเรียกเลย
ไม่ได้สรรหาเลยเหรอ
ไม่ได้เลย
ได้แค่เพื่อนคำเดียวถูกกัน
จบค่ะ
ถามถึงเรื่องบ้านหน่อยเป็นยังไง
วาย
หลายเรื่องอยู่นะ
บ้านเหรอ ไม่เสร็จ
ตรงไหนคะ
อย่าหัวเราะดังนะคะคุณ
ติดตรงไหนตอนนี้
ก็เป็นธรรมชาติละค่ะจะมีน้ำเรื่องด้วยปัญหาน้ำอะไรหลายๆอย่าง
อันนี้น้ำรั่วหรือน้ำท่วม
น้ำท่วมด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ปกติค่ะเข้าใจได้
ท่วมอยู่
ไม่หรอกค่ะก็พอฝนมันตกก็น้ำขังน้ำท่วมการทำงานก็ล่าช้าปกติเข้าใจได้
แต่ที่เราเช็คไปว่าจริงๆแล้วพอบ้านเสร็จแล้วจริงน้ำจะท่วมไปที่ที่เราอยู่
ต้อง
เสียวๆนะคะ แต่คิดว่าไม่น่านะคะ ไม่แน่
แล้วจะถือโอกาสทำการป้องกันให้ก่อนเลยไหมอาจจะ
ในช่วงระหว่างก่อสร้างจะได้ทำ
จะได้
เดี๋ยวไปนั่งเฝ้าดูก่อนค่ะไปวัดระดับน้ำ
แต่คือในตัวบ้านที่ทำใหม่ไม่ได้เข้า
ยังไม่เข้า
คือปัญหามันมีแค่เรื่อง
ไม่ก็ยังไม่ออกมาตอนนี้
ปัญหามันมีแค่เรื่องน้ำอย่างเดียวใช่ไหมครับมีปัญหาเรื่องผู้รับเหมาหรืออย่างงี้ใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
แต่ว่าล่าช้าเพราะว่ามาจากเรื่องสภาพไฟฟ้าอากาศ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็เหมือนยังเท่าเดิมนะคะก็คืบหน้าเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็พยายามเร่งอยู่ค่ะ
ต้องมี limit ไหมว่าจะต้องเสร็จภายในเมื่อไหร่
แต่หนูเวลาหนูเข้าไปหนูก็เห็นทุกคนเขาก็ตั้งใจทำงานอยู่หนูก็ไม่ค่อยกล้าเร่งอะเกรงใจ
เฟิร์นเป็นคนละเอียดกับ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกจุดไหมคะ
ไม่เคยละเอียดกับอะไร
แล้วใครเป็นคนดูให้
เขาไม่อะไรสักอย่างเลยเหรอเฟิร์น
คุณพ่อดู
อ๋อ
ใช่ แล้วก็
อืม
สถาปนิกหนูก็เก่งอยู่แล้ว
อืม
หนูก็เดินเข้าไปอ๋อมีตรงนี้ด้วยเหรอคะบางทีก็มีงงบ้าง
มีขัดใจกับคุณพ่อบ้างไหมคะแบบว่าไม่ลงรอยเรื่องของตรงนั้นตรงนี้
ก็มีงอนกันบ้างค่ะเถียงกันเสร็จก็จบ
อืม
ชนะไหม
ใครชนะใครชนะ
แล้วแต่รอบค่ะ
<laughs> ส่วนมากใคร
เอาก็แล้วแต่เรื่องค่ะ
โอ้โห
ตัดสินกันแฟร์ๆค่ะถ้าแพ้ก็ฟ้องแม่ไป
เออ
ของงบเฟิร์นงบ
มี
เออบานปลายไหมครับ
ประมาณมันไปยังไงบนบาน
ไม่บานเลยค่ะ
เอาไม่บานเลย
น้ำมันสิ
เออ
ไม่บานไม่บาน
ไม่บานเลยเหรอ
คือเราคุมอยู่
เก่งมากเอาพ่อเป็นสถาปนิกไง
ก็ ไม่เลยค่ะก็ทยอยจ่ายเป็นงวดๆไม่มีก็ทำเท่าที่เราคุยไว้แต่แรก
อ๋อเราคุยชัดเจนแต่แรก
ใช่
ก็คืออยู่ในหลัก100 ล้าน
ไม่
<laughs>
รูปให้แล้วนะ
อยู่ในเท่าเดิมค่ะเท่าเดิม
เออเท่าเดิมนี่คือเท่าไหร่
เท่าที่มีค่ะมีเท่าไหร่ก็แต่เท่านั้น
เออวันนี้ไม่เฟิร์นมันเป็นอะไรวะ
ต่อล้อต่อเถียง
นอนน้อยอะดิ คิดถึงไงเมื่อวานมากันน้อยอ่ะ
เออโกรธแล้ว
ใบเฟิร์นโอดนะคะ
น้อยใจแล้ว
นั่นไงนะคะให้เฟิร์นอดอยู่เนาะ วันนี้เป็นไงวันนี้แน่
วันนี้เลยต่อล้อต่อเถียง
โอเคเนาะ
ขอโทษค่ะ
โอเคขอบคุณครับเฟิร์น
โอเคเอาคุณครับเฟิร์น
นักข่าวสู้นี่
ใบเฟิร์นโอด
นักข่าวบอลโก
ก็ข่าวลูกเลยลูกกลับ
วันนี้
จอย
วันนี้มันต่อทุกคำนะคะ
แล้วกีกีก็ยังไม่มานะ
ยังไม่ไปนะพูดถึงอย่างนี้เดี๋ยวก็
ตอนนี้วันนี้เขา
ใช่กีกีไม่มา
รับบทผู้จัดการรัศมีแขค่ะ
เอ
เอาเหรอ
อ
จริงๆเขารับบทเป็นนักหนัง
แล้วคือแขกเป็นนักบอลเล่ไปแล้วเหรอ
ใช่ก็นาง
ใช่จ้ะ
เราเล่นไปแล้ว
จริงๆผู้จัดการไปแล้วค่ะตอนนี้
นางเล่นนางจะตกไฟเหล็ก